สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กรีนคุง Channel นะครับ เย้ ก็จากคลิป Q&A รอบที่แล้วใช่ไหมมีหนึ่งคำถามเขาถามมาว่าอยากให้กรีนน่ะลองรีวิวตัวเองหน่อยว่าตัวเองเป็นคนยังไงใช่ไหมกรีนก็รู้สึกว่าไม่รู้อ่ะรีวิวตัวเองไม่รู้จะรีวิวอะไรใช่ไหมก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวให้เพื่อนกรีนแต่ละคนแต่ละช่วงวัยของกรีนน่ะมารีวิวตัวกรีนดีกว่าว่าเฮ้ยเพื่อนคิดว่ากรีนเป็นคนยังไงเชี่ยโทรผิดเบอร์ปะเนี่ยทำไมมันไม่แบบ กูไม่น่าทำเสียงจริงจังกับมึงเลยไม่ดราม่าสิแต่ไม่มีใครรู้เลยว่ากูอัดคลิป
จริงปะเนี่ย
แหม
แต่ว่าเวลาเราจะโทรไปถามเพื่อนแต่ละคนถ้าเราโทรไปถามว่าเฮ้ยมึงมึงเราเป็นคนยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะแบบตอบด้วยความรวดเร็วใช่ไหมต้องแบบว่าเพิ่มสีสันหน่อยแบบว่าฮัลโหลมึงมึงกูมีเรื่องซีเรียสอะกู มึงคิดว่ากูเป็นคนยังไงวะอย่างงี้ได้ไหม work ไหมทุกคน work แหละไม่รู้ลองดูก็เดี๋ยวจะโทรหาเพื่อนคนแรกนะครับคนแรกก็จะเป็นเพื่อนที่อยู่กันมาตั้งแต่ประถมจนถึงมต้นเนาะแล้วพอมปลายก็ไม่ได้เรียนด้วยกันใช่ไหมอยากรู้ว่าเฮ้ยเพื่อนยังจำมาได้หรือเปล่าโทรไปหาก่อน ตื่นเต้นสรุปมันเปลี่ยนเบอร์พีคเลยนะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลตูนมึงรู้ไหมเนี่ยกูใคร
ฮัลโหล มึงยีนไง
เอามึงคุยเหมือนแบบไม่ได้ save เบอร์กูไว้อะกูจะถามมึงว่ามึงว่ากูเป็นคนยังไงวะแบบตั้งแต่รู้จักกูมาอะไรเงี้ย
ทำไมวะ
ไม่กูกูอยากรู้กูกูว่างอะมึงช่วงนี้กูว่างกูแบบอยากรู้นู่นรู้นี่ไปหมด
มึงว่ากูเป็นคนยังไง ก็เป็นเพื่อนที่ดีมีอะไรก็คุยกันตรงๆแล้วก็เป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีใช่แต่มึงเวลาอารมณ์ร้อนก็อาจจะอารมณ์ร้อนไปนิดเออแต่ก็ลงเร็วอะไร
อ่า
อันนี้สมัยเด็กๆนะกูก็ไม่ได้อยู่กับมึงตอนโตเท่าไหร่ก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกูอ่ะเออ
อ่า
ตอนนี้กูยังนึกถึงมึงอยู่เออแต่อาจจะไม่ได้ทักไปอะไรอย่างงี้
เออ อ๋อ
เข้าใจด้วยแบบเออเวลาด้วยหน้าที่อะเนาะ
โอ้ยไม่เอาไม่ดราม่าสิ
อืมไม่ดราม่าไม่ก็พูดจริงๆเออ สปอยเลอร์ผม
<laughs> รอเล่นกูอัดคลิปอยู่
เอาเหรอ
<laughs> กูทำคลิปรวมว่าแบบเฮ้ยเพื่อนแต่ละคนคิดว่ากูเป็นคนยังไงแล้วแบบมีอะไรตรงกันบ้างโอเคมึงขอบคุณมากเดี๋ยวกูคุยกับคนอื่นก่อน
ได้ เออเออขอบคุณมากครับครับ
โอเคบ๊ายบาย
เจอกันครับครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้คือแบบเชี่ยโทรผิดเบอร์ปะเนี่ยทำไมมันไม่แบบเฮ้ยกินอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยคนนึงนี่ก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่
โทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
โอ้นี่จะได้ทำคอน เทนต์ไหม
Sorry, it is not possible to reach the
เราข้ามไปเพื่อนมมปลายก่อนแล้วกันแล้วกันนะเริ่มที่ใครดีอะปื้มแล้วกันตื่นเต้น
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงอาศัยกูทำอะไรอยู่
อ๋อไม่ใช่ กำลังจะกินข้าว
ว่างเปล่า
ว่างว่างมีอะไร
กูมีเรื่องจะถาม
ไม่โควิดเหรอ
ไม่ใช่ กูจะถามว่ามึงว่ากูเป็นคนยังไง
เออยากจังกดดันอะ
มึงมันไม่ใช่คำถามร้อยล้าน
สมัยเรียนเหรอเป็นคนจริงจังมีความคิดของตัวเองอะมีความรู้น่าเชื่อถือแบบเออดูน่าเชื่อถือเวลาแบบมีอะไรก็จะสามารถปรึกษาเรื่องต่างๆอย่างนี้ได้
อ่าฮะ
เป็นคนคิดเยอะไม่เข้าสังคม
แล้วเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ถ้าไปเที่ยวเหรอถ้าตอนไปเที่ยวนะมันจะมีสองแบบเว้ยคือแบบแรกคือมึงจัดการทุกอย่างกับแบบหนึ่งคือไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
โอเครู้เรื่องเลย
เออ
โอเคไปไปกินข้าวขอบคุณมาก
เออบาย
bye bye โอ้ยมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นนะจริงๆคือเราไม่เคยถามเพื่อนจริงจังไงมูจริงจังว่าแบบมึงคิดว่ากูเป็นคนยังไงวะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออก็ไม่คิดว่าเป็นแบบอย่างนี้อะไรเงี้ยเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนตั้งแต่อนุบาลอนุบาลหนึ่งเลยจนถึงมัธยมหกแต่ว่าไม่เคยอยู่ห้องเดียวกันเลยแต่ว่าแบบรู้จักกันพ่อแม่รู้จักกันอะไรเงี้ยเป็นนักธุรกิจร้อยล้านด้วยคนคนนั้นก็คือโจ้ครับผมเดี๋ยวไม่รู้มันจะว่างหรือเปล่านะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลโจ้มึงว่ากูเป็นคนยังไงวะ
ว่าไงวะ ไงอยู่ๆถามอะไรแบบนี้วะเนี่ยจริงจังใช่ปะเนี่ย
จริงจังดิมึงเสียงกูตลกเหรอสมมติว่ามีคนถามมีคนอื่นมีคนอื่นถาม
สมมติว่ามีคนถาม มีคนอื่น มีคนอื่นถาม มีคนอื่นถาม
ถามมึงว่ามึงมึงว่ากีนเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยมึงจะตอบว่ายังไงอะไรเงี้ยเออ
ก็จะบอกว่ามึงเป็นคนที่แบบคนตรงๆรู้สึกไงก็พูดอย่างนั้นแบบมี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 ตรรกะคือเหมือนสมมติถ้าแบบตรงนี้เป็นเส้นตรงเนี้ยมึงจะเป็นคนที่ตรงเว
อ่าฮะ
ถ้าถ้าคนมาถามมันมันมันก็จะ feel เนี้ย
เพราะส่วนใหญ่กูก็ถามว่าแล้วมึงอยากรู้ส่วนไหนล่ะส่วนไหนของมึงเนี้ยมึงอยากสมมติว่ามึงอยากรู้ว่าอ่ะนิสัยมึงการพูดมึง
โอ้ยโจ้เอ้ยเดี๋ยวมันเข้ามูจริงจังมากเลย
การทำมึง มึง กูกูจะเล่าไงเก็บปะอ่ะสมมติอ่ะสมมติอ่ะแต่พอพอเป็นกูในมึงเนี้ยอ่ะเอางี้ดีกว่าสมมติว่า
กูถาม
พอแล้ว
<laughs> โจ
พอแล้ว
ไม่คือกูอะทำคอนเทนต์อยู่
อ๋อ
กูไม่น่าทำเสียงจริงจังกับมึงเลยอะ
เมื่อกี้กูหลอนละเหมือนมึงอยู่ในห้องน้ำกูไม่รู้มึงกล้ามึงจะทำเหี้ยอะไรอยู่เอาจริงปะ
อุ้ยกูแค่แบบเอ้ยอยากรู้เฉยๆว่าแบบเอ้ยมีความคิดอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเฉยๆ bye bye มึงขอบคุณมาก
ครับ สบายเลยกัน
โอ้ยคือโจ้มันเป็นคนที่มันเป็นคนรักเพื่อนมากๆนะเป็นคนแบบจริงจังใส่ใจเพื่อนมากๆทุกครั้งที่เราถามอะไรไปแม่งแบบตอบจริงจังหมดเลยกินว่าเดี๋ยวไปถามคนต่อไปดีกว่าคุณเอ็กซ์กันตพลอันนี้นี่คือแบบ มันจะจริงจังก็ไม่จริงจังจะเล่นก็ไม่เล่นอ่ะเดี๋ยวดูว่าเขาจะตอบว่ายังไง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าทำอะไรอยู่
ไม่ได้ทำจ้าว่าไง
ว่างใช่ปะ
ว่างว่างว่าง
กูอยากถามว่ามึงว่ากูเป็นคนยังไงวะ
ไปโดนใครว่าอะไรมาอีกฮะ
ไม่โดนไม่โดน
จะได้คำตอบไงว่ามันยากด้วยที่เป็นคนยังไง
แล้วถ้าเป็นนิสัยอะไรอย่างเงี้ย
ไผ่หรอเป๊ะๆอะเป็นคนเป๊ะๆหน่อยแบบ
อ่ะโอเค
เออต้องอย่างนี้ต้องอันนี้เท่านั้นอันนี้ดีเอออันนี้ต้องแบบนี้อะไรอย่างนี้
แล้วสมมุติว่าสมมติว่าเราไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยมึงจะมองกูเป็นแบบเป็นคนจัดการนู่นนั่นนี่หรือว่าเป็นคนแบบตั้งแม่งไปเที่ยวเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเฮฮาได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นมึงจะเป็นแบบว่าไม่ได้จัดแจงขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ชิวขนาดนั้นอันไหนที่ได้ก็ได้อันไหนที่แบบรู้สึกไม่โอเคก็จะบอก
อ่าเพราะไอ้กูถ่ายวิดีโออยู่กูแบบอยากรู้แบบเฮ้ยเพื่อนแต่ละคนเนี่ยคิดว่ากูเป็นคนยังไงแบบแต่ละคนคิดเหมือนกันหรือเปล่าเออกูถ่ายอยู่
เอาเอาตอนนี้ถ่ายอยู่อ่ะ
มึงมึงเมื่อกี้กูโทรไปถามโจ้มาโจ้จริงจังสัตว์โจ้แบบเครียดเลยเชี่ยกินมึงจะทำอะไรวะเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ ใช่ก็นึกว่ามึงแบบมีใครว่าอะไรมึงอีกแล้วแบบคิดมากว่าอะไรอย่างนี้
<laughs> ไม่ไม่คือกูว่าแบบ
อยู่ดีกูอยากถามไปเลยไงกูแบบไม่อยากแบบเออจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยถ้าถามไปเลยเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
อ๋ออยากมานั่งให้แบบถามไปเลยอันนี้เรียวใช่ไหม เอออันนี้เรียวจริงไม่รู้ว่าถ่ายอยู่พูดเร็วด้วยฟังเดี๋ยวคนพูดฟังพูดรู้เรื่องอีก
เที่ยวไปเที่ยววันไหนดีเนี่ย
เดี๋ยวค่อยคุยกันมึงไปร้องเพลงก่อนไปมึงกูอยากโทรไปถามคนอื่นบ้างแล้ว
ไอ้ของกูต้องนานที่สุดดิ
เออแค่เนี้ยมึงนานแล้วเนี่ยเอ็กมึงหกนาทีแล้วเนี่ย
นี่ เอานะเหรอโอเคครับผมผม
บายบายมึงเดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยวที่ไอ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 เ
B A คันตพลครับผม
เออเดี๋ยวกูแปะให้เดี๋ยวกูแปะเพลงมึงให้ด้วย
<laughs> B A กทนครับ
โอ้ เพื่อนแต่ละคนคือแบบว่านั่นแหละ
อันนั้นคือมุมมองเพื่อนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอยู่กับกรีนมาตั้งแต่สมัยโรงเรียนใช่ไหมอยู่โรงเรียนเดียวกันใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวจะลองโทรถามเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนของเพื่อนที่แบบเฮ้ยเวลาไปเที่ยวด้วยกันก็ไปเที่ยวด้วยกันรู้จักกันอยู่แก๊งเดียวกันอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงรอบนี้ลอง
สลับเป็นผู้หญิงดูมั่งเอาเครื่องนี้ดีกว่าอิงอิง
ฮัลโหล
ฮัลโหลมึงทำอะไรอยู่
ฮัลโหลว่าไงคะทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
นอนอยู่
ว่างใช่ไหม
ว่างจ้ะ
มึงกูกูจะถามว่ามึงว่ากูเป็นคนยังไงวะตั้งแต่แบบรู้จักกูมา
อันนี้ถามไปเพราะเหตุผลอันใด
กูอยากรู้กูอยากรู้ว่าใน
มึงโทรมาถามกูเพราะมึงอยากรู้ว่ามึงเป็นคนยังไงอะนะ
ทำไมกูโทรถามมึงไม่ได้หรอ
ถามได้แต่แปลกๆไงเพราะปกติยังไม่เคยถามเป็นคนยังไงอะเหรอ ก็เป็นเหมือนคนปกติทั่วไปที่แบบเหมือนยังไงก็
อ๋อ นอนรอแล้วนะ
ก็พูดตรงๆว่าแบบไม่ชอบอะไรชอบทำอะไรอะไรเงี้ยอย่างแบบอ่ะสมมติเวลาเพื่อนชวนไปไหนถ้าไม่อยากไปก็ก็บอกว่าไม่ไปอะไรเงี้ยนะ
หมดแล้วมึง
ยังไม่หมดกำลังคิดอยู่
แล้วก็เป็นคนสำอางนิดนึงค่อนข้างดูแลตัวเองอะแล้วก็เป็นคนคิดมากในบางเรื่องคิดว่าตัวเองอะทำอะไรแบบว่าคือจริงๆอะมันทำดีแล้วแหละแต่คิดว่าตัวเองทำไม่ดีอะประเมินตัวเองต่ำอะคือเป็นคนเก่งอะแต่คิดว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่งอะเออแค่นั้นแหละ
อ๋อโอเคกูบอกให้ก็ได้ <laughs> มึงกูถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์อยู่กูแบบ
จริงปะเนี่ย
ใช่
ก็ว่าอยู่เพราะว่ามันแปลกปกติไม่เคยโทรมา
<laughs> ก็อยู่ดีกูต้องโทรไปถามมันจะได้แบบไม่ต้องตั้งตัวไง bye bye มึงเดี๋ยวกูโทรหาคนอื่นก่อน
บ๊ายบาย
bye bye ขอบคุณมาก
จ้า
จ้า
อืม
เนี่ยคือคือเรื่องอะไรเพื่อนแต่ละคนของกรีนทุกคนจะมี character ที่มันแตกต่างกันไปแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่เพื่อนจริงจังเป็นพิเศษคือปกติไม่เคยเห็น mood ความจริงจังของเพื่อนขนาดนี้เลยอ่ะก็แบบเออบางจังหวะก็แบบเออว่ะไม่คิดว่าเพื่อนจะคิดกับเราแบบนี้แบบ โอ๊ยน้ำตาจะไหล <laughs> อ่ะ move on กันต่อดีกว่าเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึงนะครับผมเปียโนของเรานั่นเองนะลองโทรสิเปียโนเป็นคนแบบสดใสเฮฮา
ฮัลโหล
ฮัลโหลเปียโน
ว่าไงจ๊ะ
มึงว่างเปล่า
ก็ว่างนะทำไมหรอ
กูจะถามอะไรหน่อยดิ
เป็นไงหรอ ว่า
มึงห้ามบอกคนอื่นนะ
ไม่บอกทำไมอะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่กูกูจะถามว่ามึงว่ากูเป็นคนยังไงวะ
สำหรับเรานะเท่าเท่าที่รู้จักกันมาก็คือว่ากินแบบดู take care ทุกคนเพื่อนทุกคนในกลุ่มเนี้ยรักเพื่อนคือให้เพื่อนเต็มร้อยอ่ะเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเพราะว่าคอยดูแลแล้วก็คอย support เพื่อนทุกเรื่องเท่าที่ตัวเองจะช่วยได้แล้วก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเพื่อนแบบถ้าสมมติว่าคิดว่าจริงๆกินก็คือจะให้เพื่อนเต็มร้อยอ่ะ
แหม
ทำไมอ่ะ
<laughs> กูถ่ายวิดีโออยู่
เสียเชื่อ
<laughs> กูอยากทำคลิปกูอยากทำคลิปว่าแบบเพื่อนแต่ละคนคิดว่ากูเป็นคนยังไงอะไรอย่างนี้
อ๋อที่กูซีเรียสเลยอะ กูเปลี่ยนอ่ะ
<laughs> ไอ้น้ำโมมันสั่งบอกว่าคุยกับเปียโนต้องซีเรียส
โอ้ยกูซีเรียสเลยนะโมมึงรู้ไหม โอเค
<laughs> โอเคขอบคุณมากโทรมาถามแค่นี้แหละ
ไม่เป็นไรจ้า
บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบายค่ะ
คือปกติอะกีเป็นคนไม่ถามอะไรแบบนี้กับเพื่อนเลย get ไหมเพื่อนก็อาจจะเลยงงหลายๆคนงงว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีโทรมาถาม
อันนี้เพื่อนแบบไปเที่ยวด้วยกันเพื่อนมัธยมไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่เดี๋ยวลองโทรหาเพื่อนมหาลัยเชื่อป่าวว่าจริงจังกว่านี้อีกเชื่อกินไหมคือถึงกินจะถามแบบไม่จริงจังอ่ะเพื่อนก็ต้องจริงจังเชื่อป่ะอ่ะลองดูเลยคนนี้ชื่อว่าปุ๊กเป็นเพื่อนมหาลัยคนแรกที่รู้จักแบบว่าบ้านอยู่ใกล้กันด้วยอะไรเงี้ยบังเอิญมากเดี๋ยวโทรหาก่อนไม่รู้ว่าจะรับหรือเปล่านะธุรกิจพันล้านเหมือนกันรายนี้
ฮัลโหลว่าไงเพื่อน
ฮัล ฮัลโหลมึงทำอะไรอยู่
เอ่อนั่งกินแซนด์วิชอยู่
มึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่บ้านปะเนี่ย
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อ๋อกูมีเรื่องจะถามหน่อยมึงว่ากูเป็นคนยังไงวะแบบตั้งแต่รู้จักกูอะไรเงี้ยตอนมหาลัย
ว่า อันนี้ไม่ได้อัดคลิปอะไรฮะ
ไม่ไม่
<laughs>
มันรู้ได้ยังไง
ทำไมวะอารมณ์ไหนเนี่ย
ไม่กูอยากรู้เฉยๆกูกักตัวกูว่างอะ
โดยรวมก็ถือว่ามึงก็มึงก็รักเพื่อนก็รักครอบครัวแต่แค่บางทีมึงจะ
แล้วแบบ อ่าฮะ
ชอบคิดลบไปหน่อยชอบจิตตกอ่ะ
อ่า
อืมแต่โดยรวมกูว่าโอเคถ้าตัดเรื่องคิดเยอะไปหน่อยนะ
โอเคกูอัดคลิปอยู่
<laughs>
<laughs> ทำไมมึงเป็นคนแรกที่ทักเลยนะว่ามึงอัดคลิปอยู่หรือเปล่าอ่ะ
มันมีอะไรสะกิดใจนิดนึงไงว่าแปลกๆ <laughs> อยู่ดีๆก็คงไม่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 โทรมาถามอะไรกูอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงกูโทรไปถามเพื่อนหลายคนมากเว้ยกู กูโทร <laughs> กูโทรไปถามเพื่อนหลายคนมากเว้ยว่าแบบแต่ละคนคิดว่ากูเป็นยังไงไม่มีใครรู้เลยว่ากูอัดคลิปอยู่เว้ยอยากรู้ว่าเพื่อนแต่ละคนคิดว่ากูเป็นคนยังไงแล้วมีอะไรตรงกันบ้าง
อืมแล้วส่วนใหญ่ตรงไหม
เออ ก็มีมีมีสักสองสามอย่างที่ตรงเยอะอยู่นะไปรอดูแล้วกันในช่องกูบ๊ายบายมึงเดีย
โอเคโอเคโอเคอืมอืม
เฮ้ยเป็นคนแรกเลยนะเว้ยที่สะกิดใจอ่ะโอ้ my god อ่าลองคนนี้สิคนนี้อาจจะดูตลกขึ้นมาหน่อยคนนี้เป็นเปปเปอร์เปปเปอร์เป็นเพื่อนที่น่ารักมากโทรไปถามก่อน แรงมาก <laughs> น่าจะติดธุระอยู่ติดธุระอยู่ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวลองไปถามมุมมองคนที่ทำงานกับกรีนดีกว่าแบบลองถามอาร์ตทำทำแชปอะไรอย่างเงี้ยเนาะโทรหาอาร์ตก่อนอาร์ตบอกมึงโทรมาทำไมเนี่ย
เหรออ่ะ
เฮ้ยรับเร็วจังวะมึงกูกูอยากถามว่ามึงว่ากูเป็นคนยังไงวะ
ธรรมดาก็ปกติปะก็ชิลสบายสบายไม่ค่อยเรื่องเยอะ
อ่าเรียบง่ายมากเลยอะ
เออก็ไม่มีอะไรก็ปกติ
<laughs> ไม่กู
หรือว่าคล้ายๆเราคล้ายๆกันหรือเปล่าก็เลย
เออใช่ไม่คือกูอะทำคลิปอยู่กูแบบแบบอยากรู้ว่าแบบคนใกล้ตัวแต่ละคนมองกูว่ากูเป็นคนยังไงอะไรอย่างงี้มีอะไรที่แบบมองตรงกันบ้าง
อืม เออก็ไม่มีอะไรก็
ได้รู้เรื่อง
ก็สไตล์เดียวกันไง
เออโอเค
เออโอเค
โอเคมึงขอบคุณมาก
โอเคได้ได้
บ๊ายบาย โอ้ยเนี่ยคือบอกแล้วว่าแต่ละคนมันคือเรียกว่าอะไรแต่ละคนมันแบบ character ของตัวเองที่แบบนั่นแหละแต่เหมือนที่บอกไปถ้าใครได้ดูคลิป Q and A คลิปก่อนหน้าที่บอกว่ากินกับอาร์ตมันทำงานกันง่ายเพราะว่าหลายๆอย่างไลฟ์สไตล์มันค่อนข้างใกล้กันเงี้ยแบบการเล่นเกมการแบบ chill อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบง่ายอ่าอยากโทรถามแชทนะแต่ว่ามันจะตื่นหรือยังอ่ะเดี๋ยวลองดูอาจจะโดนด่าหนึ่งว่าพี่
ยินดีต้อนรับสู่บริการรับฝากข้อความ กรุณาฝากข้อความหลังได้ยินเสียงสัญญาณ
คือแชปอะเป็นคนที่หลับลึกมากเนี่ยโทรไปหลายรอบจะเป็นแบบเนี้ยบางครั้งก็โทรติดสักพักก็ตัดสายใส่เพราะแบบเป็นคนที่ชอบนอนมากมีอีกหนึ่งคนที่กินคิดว่าทุกคนอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมกินไม่โทรหาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวกินโทรหาให้แป๊บนึงนะ เขาจะรับสายกินไหมเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีทำอะไรอยู่เนี่ย
สวัสดีสวัสดีนะโมมึงทำอะไรอยู่
นั่งเล่นคอมนั่งคุยงานผ่านซูมอยู่
จริงเหรอ
แล้วมึงมีอะไรปะเนี่ยร้อยวันพันปีไม่เคยโทรมาเลย
มึงกูว่าเราสับไปคุยในซูมก็ได้นะไม่ต้องเปลืองค่าโทรเนาะ
อืมนั่นแหละดิ
คือคนต่อมาที่จะถามเนี่ยก็คือนโมทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเฮ้ย
นโมเป็นคนที่แบบมาช่วยเวลาถ่ายงานหลายอย่างแล้วคือนโมอ่ะก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆคือรู้จักตั้งแต่สมัยขึ้นมหาลัยนโมเป็นเพื่อนของปืนนะก็แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรกันบ่อยก็เดี๋ยว
ลองถามนโมดูซิว่านโมคิดว่าเฮ้ยกีเป็นคนยังไงนโมมึงมึงว่ากูเป็นคนยังไงวะ
ก็เป็นคนจริงจัง
เป็นคนจริงจังกับแบบกับเรื่องที่แบบเรื่องงานเรื่องเรื่องชีวิตเรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบจริงจังแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบเห็นอะไรที่มันขัดตาอะไรที่มันแบบเห็นแล้วมันรู้สึกแบบแม่งแบบรำคาญสายตาตัวเองจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็ก็พยายามช่วยเหลือเป็นคนช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ชอบไม่ใช่เถียงหรอกแค่แบบแค่
มันจะบอกว่าเถียง
<laughs> ไม่ได้เถียงเป็นคนเชื่อมั่นในแบบความคิดตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบเอ้ยถ้าฉันคิดอย่างนี้มันก็น่าจะมันต้องถูกตามที่กูคิดสิอะไรอย่างนี้แต่ก็เป็นคนดีมากเลิศเก่งเป็นคนเก่งที่ชอบคิดว่าตัวเองไม่เก่งอ่ะ <laughs> หมดแล้วเขินจัง
นั่นแหละ
ไปแล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวคนที่เราถ่ายเขาอยู่เขาต้องปิดคลิปแล้ว บ๊ายบายเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะ
บ๊ายบาย นี่ก็เป็นมุมมองที่ทุกคนเพื่อนหลายๆคนคนรอบตัวกินมองกินนะก็ลองดูแล้วกันว่าอะไรที่มันตรงกันบ้างอะไรเงี้ยน่าจะได้รู้จักกินมากขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงหรือเปล่านั่นแหละโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงนะครับผมอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะเดี๋ยวยังไงวันนี้กินขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กินด้วยครับ บ๊ายบาย